เรามาดูกันนะคะ ภาคต่อนะของคลิปที่คนที่ ทิ้งคุณไปกับมือที่3นะคะ แล้วก็ประสบปัญหาตอนนี้ <laughs> มีปัญหาอย่างมากมายเลย แล้วก็มีปัญหาแบบบุคคลที่3มือที่3นะคะ ได้รับผลกรรมจากที่กระทำกับ FC พี่เมย์นะคะ แล้วตอนนี้อยากจะกลับมา ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะว่าพลังงานของเขา ถ้าเขากลับมาแล้วเนี่ย พลังงานของเขา เขาจะเป็นแบบไหน ตัวตนของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ บุคลิกลักษณะตัวตนของเขา ถ้าเขาจะกลับมาเนี่ย เขาจะมีบุคลิกลักษณะอย่างไร จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าในพลังงานของคุณน่ะ ไพ่ Romance Angel บอกว่าคุณจะได้มีการให้อภัยกัน แล้วก็กลับมาสานสัมพันธ์กันต่อถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เราจะมาดูซิว่า FC พี่เมย์ให้อภัยเขาและให้โอกาสเขาอีกครั้งหลังจากที่เขาเคลียร์ตัวเขาเองก่อนนะ เพราะว่าในไพ่ที่ไพ่บอกนะคะ เขาจะเคลียร์ตัวตนของเขานะคะ ของเขาก่อน แล้วเขาถึงจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วเขาถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมนะคะ ยังมีความรักให้กันอยู่หรือเปล่า มีใครไปแล้วหรือยัง นั่นคือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณ ทีนี้เรามาดูพลังงานของเขานะคะว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้ลักษณะบุคลิกตัวตนของเขาเนี่ยมันใช่คนคนเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง เขาจะมีพลังงานแบบไหน เรามาดูพลังงานของเขานะคะ หลังจากที่เขากลับมานะคะ กลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งพลังงานของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่าพลังงานคลิปนี้เกี่ยวข้องกับใครบ้างนะคะ เป็นคลิปของคนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเป็นแบบไหนบ้าง มาดูกันก่อน ไพ่ใต้สำรับ คลิปที่เกี่ยวข้องกับคนที่แบบว่าธรรมะธรรมโมเนาะ เป็นคนที่เคร่งศาสนานะคะ เป็นคนที่เคร่งศาสนาแล้วชอบนั่งสมาธิภาวนาจิตนะคะ มาดูกันต่อนะคะ พลังงานของคนที่ณตอนนี้นะคะ บางไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ดาบ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของคนที่เขาเรียกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรับรู้รับเห็นน่ะ ที่คุณรู้ที่คุณเห็นอยู่นะคะ ในปัจจุบันนี้ภาพที่คุณเห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณรู้ มันมีการปิดบังซ่อนเร้นอย่างที่บอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยของคุณกับคนคนนั้นของเขาอะนะคะ สิ่งที่คุณเห็นน่ะ เขาอาจจะแสดงออกว่าไม่เป็นไรแต่จริงๆอะ มันมีมากกว่านั้นนะคะ ตอนนี้เขากำลัง มีปัญหาในชีวิตของเขาอยู่ มาดูพลังงานใบต่อไปนะคะ ไพ่พลังงานนะคะ เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับ6ไม้เท้า พลังงานเมษสิงห์ธนูนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟนะคะไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาบอกว่าพลังงานของคนในคลิปนี้ เป็นคนที่จะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องการงานแล้วก็ชีวิตคู่ด้วยเนาะดูนะคะพลังงานของคนในคลิปนี้จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะคะเริ่มต้นมาดีทีเดียวนะคะสำหรับการกลับมาของคนคนนี้พลังงานของคุณจะเป็นแบบนี้นะ มาดูกันต่อนะคะแต่มันจะมีพลังงานณตอนนี้นะคะในตอนนี้คุณอยู่ในความเจ็บปวดเสียใจ กับอะไรบางอย่างกับความสำเร็จหรือความคาดหวังนะคะยังอยู่ในพลังงานของคนที่มีความเจ็บปวดเสียใจมาดูอีกใบหนึ่งนะคะธาตุลมเหมือนกันนะคะมิถุนตุลกุมนะคะแล้วก็เมษสิงห์ธนูเนาะขึ้นมาแล้วก็ราศีสิงห์นะคะมีความที่คุณน่ะคุณยังรักเขาอยู่มากมายด้วยแหละพลังงานของคุณนะคะหรือคุณมีความรักอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นเขาหรือคนใหม่หรือใครที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ที่คุณรักเขามากเหลือเกินอ่ะรักแล้วก็ผูกพันมันมีความรักที่แบบว่าไม่สามารถที่เอาออกจากหัวได้นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือรักที่มีให้น่ะมันผูกพันเหลือเกินหรืออาจจะเป็นคุณน่ะรักเขารักคนที่หนีไปกับมือที่สามอ่ะแล้วมีความสัมพันธ์ที่มีปัญหาในตอนนี้คุณก็ยังรักเขายังคิดถึงเขาก็ยังเจ็บปวดยังรอคอย ใช่หรือเปล่าสิ่งที่คุณแสดงออกว่าคุณโอเคโอเคแต่จริงๆแล้วข้างในส่วนลึกของคุณยังรอคอยเขาอยู่แล้วมันไม่โอเค มันยังรอคอยเขาอย่างมีความหวังนะคะหวังว่าจะได้ชัยชนะหวังว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันหวังว่าจะเป็นคู่ที่สุขสมบูรณ์และประสบความสำเร็จ แล้วสิ่งที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจคุณจะอาจรับรู้ว่าเขามีความสุขดีเลยทำให้ตัวเองเจ็บปวดเสียใจแต่จริงๆก็รักมากมายในความรักนั้นน่ะเป็นรักที่มั่นคงและก็หนักแน่นเหลือเกินเหมือนกับว่ารักแท้ คุณมีรักแท้ให้กับเขาอ่ะเป็นรักไม่รู้จบเป็นรักแบบรัก infinity รักนี้มีแค่เธอ รอคอยการกลับมาของเขาเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขกับไพ่ใบนี้นี่คือพลังงานของคนที่เกี่ยว พันเกี่ยวโยงนะคะเกี่ยวข้องกับคลิปนี้แล้วคุณก็ พอคุณมีพลังงานเหล่านี้คุณก็พยายามนะคะพยายามที่จะทำใจหรือพยายามที่จะอยู่ในพลังงานของคนที่พึ่งทางธรรมนะคะ นั่นแหละคือพลังงานของคนในคลิปนี้ทีนี้เรามาดูพลังงานของเขาคนนี้นะคะเป็นคลิปต่อเนื่องเนาะกับคนที่หนีคุณไปนะคะไปอยู่กับมือที่3แล้วประสบปัญหาแล้วอยากกลับมา แล้วพลังงานของเขาเขากลับมาแล้วพลังงานของเขาเขาจะเปลี่ยนไปไหมเขาจะเป็นคนแบบไหนทีนี้คุณจะได้รู้นะคะว่าพลังงานและตัวตนของเขาหลังจากที่เขากลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะเป็นคนยังไงจากคนเดิมที่คุณเคยรู้จักมาดูพลังงานของเขาหลังจากที่เขากลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งพลังงานของเขาจะเป็นยังไงบ้างคะไพ่ทารอตค่ะ คนคนนี้พลังงานของเขา ไพ่ขึ้นมาเขาสำนึกผิดมากมาย ไพ่ตัวตนของเขานะคะ ใบสรุปตัวตนของเขาหลังจากที่เขากลับมาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่รู้สึกสำนึกผิด รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ใบสรุปรวมก็คือพลังงานของเขาอ่ะ เขารู้สึกผิดจริงๆแหละ คนคนนี้ รู้สึกผิดมากมายกับความผิดที่ตัวเองทำ แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะ เขาเรียกว่าในความรู้สึกเนี้ยเหมือนไม่ให้อภัยตัวเองนะคะ ความรู้สึกเนี้ยที่รู้สึกผิดเนี่ย10ดาบเนี่ยคือมันเจ็บปวดอยู่ในใจไม่สามารถที่จะลบล้างออกจากใจได้คิดถึงเมื่อไหร่เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองผิดมากมายเหลือเกิน มาดูไพ่เล่าเรื่องต่อนะคะว่าคนคนนี้จะมีบุคลิกลักษณะอย่างไร หลังจากกลับมาเขาจะเป็นคนที่ มุ่งมั่นฝ่าฟันไม่ยอมแพ้ แล้วก็มีความที่ เป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจ เป็นคนที่ทำอะไรทำจริง เป็นคนที่ทุ่มเทไม่ยอมแพ้นะคะ และเป็นคนที่มี passion กับทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นคนที่เพียรพยายามแล้วก็มุ่งไปสู่ความสำเร็จ มาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเผชิญอุปสรรคใดๆ ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นทางในการที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีทางออก ไม่มีเลยแบบไม่มีโอกาส ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เออ ไม่เป็นไร ลองก่อน ลองใจดูซิว่าจะมี พลังแห่งความรักมากมายแค่ไหนการที่จะกลับมาหาฉันน่ะ คุณอาจจะเล่นตัว แล้วคนคนนี้ ถึงแม้จะมองไม่เห็นทางไม่ยอมแพ้นะคะ มาดูใบต่อไป จะเพียรพยายามและจะค่อยๆพัฒนาไพ่ขึ้นมานะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร จะค่อยๆ เขาเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไป จะเคลือบคลานเข้ามา อาจจะเอาเรื่องงานมาคุยกับคุณก่อนอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเนียนๆเข้ามา เนียนๆเข้ามา มาดูอีกค่ะ แล้วเขาจะค่อยๆนะคะ เขาเรียกว่าเอาความรักและความโรแมนติกใส่เข้ามาให้คุณทีละเล็กทีละน้อย เหมือนกับว่าตัวเองรู้สึกผิดแหละ ตัวเองรู้สึกผิดแล้วก็สำนึกผิดแล้วอยากจะลบล้างความผิดโดยการมอบความรักอันแสนโรแมนติก ค่อยๆเอาชนะใจคุณพิชิตใจคุณไม่มาอย่างบุ่มบ่ามนะ เป็นคนที่ค่อยๆแบบใจเย็นๆสุขุมเหมือนเด็กน้อยที่รักใครที่แบบว่าเหมือนนางฟ้า ผู้สูงส่งอะที่พยายามจะเด็กน้อยพยายามที่จะเอาอกเอาใจเพื่อพิชิตใจเธอด้วยความที่ตัวเองเป็นเด็กอะยังไม่กล้าที่จะแบบเข้าไปเต็มตัวเพราะว่าตัวเองมีความผิดไงรู้สึกผิดอยู่ไงเขาก็จะมาประมาณแบบว่า มาแบบว่าเย็นๆเนิบๆมาแบบว่าโรแมนติกมุ้งมิ้ง อ่อนโยนนะคะสุภาพ แบบหงอหงออ่ะเข้ามาแบบหงอหงอแบบจะบอกว่าอะไรอ่ะ เข้ามาแบบว่าเจียมเนื้อเจียมตัวใช่เจียมเนื้อเจียมตัวนะคะมาดูกันต่อค่ะแล้วครั้งนี้คนคนนี้จะรักคุณแบบว่า ตามอกตามใจเอาอกเอาใจคุณอยากจะได้อะไรคุณจะทำอะไรคุณเป็นคนแบบไหนใช่หมดเลยดีหมดเลยที่รักโอเคเลยเห็นด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง กลับมาแล้วคุณจะมีความรักที่เป็น อิสระมากๆกับคนคนนี้เขาจะให้อิสระกับคุณทุกๆเรื่อง และเป็นคนที่ยอมรับทุกการตัดสินใจของคุณเห็นดีเห็นงามด้วยหมดเลย ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะที่รักโอเคเลยค่ะโอเคเลยครับ อย่างนั้นเลยดีที่สุด <laughs> แล้วนะคะไพ่ขึ้นมาต่อจากไพ่แห่งการต่อสู้ในบางจังหวะบางเวลามันอาจจะเกิดมีอารมณ์ของการท้อถอย การตัดสินใจไม่ได้นะคะมาดูไพ่ใบต่อไป2ดาบแล้ว1เหรียญนะคะ จากที่เขานะคะอยู่ในกับเรื่องราวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆที่แก้ไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้แต่ทำไมเขาช่างมีพลังแห่งความโชคดี มันจะมีพลังงานอันแสนวิเศษเหมือนกับคนที่ได้ลาภก้อนโตอ่ะ เขาเรียกว่ามันจะมีปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วเขาเอาชนะใจคุณได้แบบว่าแบบฟลุกๆอ่ะ เหมือนทำแบบนี้แล้วมันโดนใจคุณแล้วแบบมันพิชิตใจคุณได้นะคะ แล้วคุณทั้งคู่อ่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ในหัวจิตหัวใจในก้นบึ้งของจิตใจของคุณทั้งคู่เพราะว่าคุณเป็นคู่แท้แน่นอนเลยเพราะว่าอะไรคะ ไม่ว่าจะหันหลังให้กันสักกี่ครั้ง ไม่ว่าจะผิดพลาดสักกี่ครั้งแล้วคุณเดินจากกันไปรู้ไหมคะหันหลังกันไป Infinity ไพ่2เหรียญเนี้ย เขาอะยังไงเขาก็ต้องกลับมาเพราะว่ามันคู่กันมันไปไหนด้วยกันไม่ได้ไม่ใช่มันไปไหนจากกันไม่ได้พลังงานดึงดูดนะคะให้วนเวียนอยู่ในชีวิตกันแบบนี้ตลอดเพราะว่าคุณเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าคู่แท้ที่มีบางช่วงบางเวลาคุณเป็นคู่ที่จะต้องใช้เวรใช้กรรมคุณเป็นคู่ที่จะอยู่กันแล้วแบบว่าลำบากใจทุกข์ใจแต่ท้ายที่สุดคุณก็คือคู่แท้ที่จะได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนั่นเอง นะคะนี่คือพลังงานของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะห่างกันไปแค่ไหนคุณก็ต้องกลับมาอยู่ดีแล้วมันมีความรักมั่นคงนะคะการกลับมาครั้งนี้มันอาจจะมี มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเกี่ยวกับคำพูด เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับคำพูดนะคะ คำพูดเนี่ยมันจะมีการเอาชนะคะคานกันเรื่องเกี่ยวกับคำพูด ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ ไพ่เหรียญขึ้นมาก็เป็นพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ไพ่ธาตุไฟธาตุน้ำดินน้ำลมไฟขึ้นมาหมดเลยนะคะ พลังงานใบนี้นะคะ พลังงานไพ่ของ5ดาบ พลังงาน5ดาบมันยังจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขากลับมาก็ยังจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะกัน ถึงแม้ว่ามันจะมีความรักอันแสนโรแมนติกที่จะมอบให้ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ บางทีบางครั้งอ่ะคุณอาจจะบอกว่าตรงเกินไปกับคำพูดยึดมั่นในคำพูดคำสัญญา แล้วก็ชวนทะเลาะนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอหรือว่ายึดมั่นในคำพูดแล้วก็ฉุดเอาเรื่องราวคำพูดเก่าๆอ่ะมาทำให้ทะเลาะกันนั่นก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ ความรักที่มีให้เนี่ยยิ่งห่างไกลยิ่งจากกันไปมันกลายเป็นว่ายิ่งโหยหา เขาก็เลยกลับมาแล้วจะบอกคุณว่าไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหนคนคนนี้ยังถือความรักไว้มั่นนะคะ ยังมีความรักให้คุณเต็มเปี่ยม และคนคนนี้นะคะ หลังจากการกลับมาของเขาในครั้งนี้เขาจะเป็นคนที่อ่อนโยน เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่สุภาพมากขึ้น อ่อนโยนมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น แล้วก็โรแมนติกมากขึ้นด้วยนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วรู้ถึงเหตุผล ถึงความรักที่มีให้ว่าจากกันไปนั้นน่ะ มันเป็นความผิดพลาด และการกลับมา คือตอนเนี้ยเขาอะดื้อ เขาดิ้นรนที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะอยากได้คุณน่ะไว้ครอบครอง เพราะตอนนี้ในหัวจิตหัวใจอะเขามองว่าคุณน่ะคือ ไม่ใช่ตัวนำโชค พี่เมย์จะพูดว่าตัวนำโชค คือคุณคือคนที่ ล้ำค่า คือสิ่งล้ำค่าที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาอะ เขาเพิ่งรู้ตอนนี้แหละ ตอนที่เขาไปเจออุปสรรคเยอะแยะมากมายกับการที่เขาไปเผชิญนะคะ กับคนคนนั้นน่ะ กับมือที่3แล้วเขาไปแล้ว คือมันไม่ใช่อย่างที่อยู่กับคุณน่ะ มันไม่ใช่คนที่คุณเป็นน่ะ มันไม่ใช่แบบสิ่งล้ำค่าแบบเนี้ย สิ่งที่เขาเจอคือเขาอยากจะหลีกหนี เขาอยากจะออกมาจากสิ่งนั้น แล้วเขากลับมาเจอชีวิตที่สดใส กลับมาเจอของขวัญแห่งชีวิตที่เขารอคอย นั่นคือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ มันมีความรัก เขาเรียกว่าคนคนนี้จะมีแต่ความรักหนักแน่นให้ ความรักชัดเจนหนักแน่น แล้วก็เป็นความรักที่อ่อนโยนอันแสนโรแมนติกนะคะ กลับมาครั้งนี้จะเป็นแบบนั้น แล้วมันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ขึ้นมาราศีตุลไพ่ Justice นะคะ ในความสัมพันธ์นี้แน่นอนเลยนะคะ เขาจะต่อสู้ฝ่าฟันไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เขาจะไม่มั่นใจหรือการตัดสินใจของเขามันจะมีความลังเลแต่ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ หลังจากที่เขากลับมามันจะมีความ balance นะคะ มันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ เขาจะฟังความคิดเห็นของคุณ แล้วการกลับมาของเขาชีวิตคู่ของคุณจะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง มั่งคั่งร่ำรวยโชคดี โชคเข้าข้าง เป็นชีวิตคู่ที่อยู่กันแล้วดี อยู่กันแล้วรวย อยู่กันจนแก่จนเฒ่ากับไพ่10เหรียญนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ และการหยุดนิ่งที่ทำให้คุณห่างจากกันไปเนี่ย การที่ความสัมพันธ์ของคุณหยุดนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณหยุดนิ่งกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นในช่วงระยะทางที่เขาไปอยู่กับมือที่3ของเขาน่ะ ไปสร้างครอบครัวนั่นน่ะ รู้ไหมคะว่าคนคนนี้ไม่เคยหยุดที่จะคิดถึงคุณเลย มันมีอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา คุณน่ะเป็นแสงสว่าง <laughs> วาบวาบ ไม่ใช่ปอบ คุณเป็นแสงสว่างที่แบบว่า เหมือนชีวิตเขาอยู่ในความมืด คุณเข้าใจไหม ในความมืด ในความเงียบ ในสิ่งที่เขาต้องเผชิญ จริงๆแล้วกับการที่แสดงออกมาว่าไม่เป็นไร แต่มันมีปัญหาครอบครัวเยอะแยะมากมายข้างใน และเขามองหาแสงสว่างก็คือเขาเจอว่าคุณนั่นแหละคือแสงสว่าง คือมันผุดขึ้นมาว่าสิ่งที่เขาเจอมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเจออยู่กับคุณ มันก็เลยกลายเป็นว่าอยากจะกลับมาหาแสงสว่าง อยากจะกลับมาหารักแท้ คนที่คอยดูแลห่วงใยใส่ใจ ตอนเนี้ย เพิ่งจะสำนึกได้ <laughs> เพิ่งจะสำนึกได้ <laughs> เพิ่งจะรู้ ว่าสิ่งที่ต้องการแท้จริงที่สุดแล้วอ่ะ ก็คือคุณ แล้วความเจ็บปวดเสียใจเกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่ารู้แล้วว่าตัวเองเป็นคนที่ทำให้คนที่ตัวเองรัก เจ็บปวดที่สุด แล้วกลับกลายเป็นว่าตัวเองนั่นแหละเจ็บปวดมากที่สุดนั่นเอง ค่ะ เรามาต่อกันนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ มีเสียงรบกวน จากใครบางคน <laughs> ที่เปิดทีวีเสียงดังมากนะคะ เรามาต่อกันนะคะ กับไพ่ เขานะคะเขาเรียกว่าอะไรอะในความรู้สึกของเขาณตอนนั้นน่ะคือในความที่เขาอะประสบปัญหาอยู่อะในชีวิตของเขาอะมันก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นว่าตอนเนี้ยคือรู้อย่างแจ่มแจ้งแล้วอะว่าจริงๆแล้วอะคนคนนั้นน่ะมันไม่ใช่ใครเลยมันคือคุณแล้วทำให้เขาอะเจ็บปวดเสียใจอย่างมากมายเพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ทำให้คนที่รักและหวังดีกับเขาอะมากที่สุดอะเจ็บปวดแล้วก็ทิ้งคนที่รักและหวังดีกับเขามากที่สุดไป และนั่นมันยิ่งทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าตัวเองอะทำให้คนที่ตัวเองรักเจ็บเขาเลยยิ่งเจ็บมากกว่าและนี่คือไพ่ใบนี้นะคะมาดูกันต่อนะคะคนคนนี้นะคะพลังงานของเขานะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่พฤษภกันมังกรไพ่8เหรียญ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องราวนะคะที่คุณสองคนเนี่ยอาจจะมีคือหลังจากการกลับมาในครั้งนี้เขาจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมากๆจะเป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้นมากๆไม่ว่าคุณจะทะเลาะเบาะแว้งกันกี่ครั้งนะคะคนคนนี้จะเป็นคนที่ยอมให้คุณ จะเป็นคนที่ยอมทุกอย่างนะคะเด็กถือถ้วย จะยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะทะเลาะกันกี่ครั้งหรือมีเรื่องราวมากแค่ไหนเขาจะมีความที่เป็นคนที่ตระหนักใจเย็นสุขุมแล้วก็ยอมให้คุณนะคะการกลับมาของเขาครั้งนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นอดทนขึ้น แล้วก็มีเหตุผลมากยิ่งขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะกับไพ่ใบนี้นะคะการจากลากันไปการจากกันไปแล้วก็ความรักที่มีอยู่ในใจนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่าคนคนนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปแล้ว จากการที่คุณทั้งคู่จากลากันไปมันทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวตนของคนที่รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงให้คนรักน่ะมีความสุขและก็รู้แล้วว่าหัวใจรักที่มีให้น่ะคนคนนี้คือคนที่รักแท้รักจริงๆแล้วก็หวังดีจริงๆการจากไปทำให้รู้แน่ในหัวใจตัวเองว่าการกลับมาครั้งนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ที่ไม่เหมือนคนเดิม การกลับมาครั้งนี้เขาจะเป็นคนที่สามารถที่จะทำให้คุณน่ะเขาเรียกว่าเขาจะเป็นคนปรับทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะเป็นคนที่อดทนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาจะเป็นคนที่ปรับจูนความสัมพันธ์ไม่ว่าเหตุการณ์ใดที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าหัวใจคุณจะเป็นแบบไหนเขาจะปรับให้เข้าสถานการณ์แล้วทำให้สถานการณ์นั้นน่ะมันดีพลิกกลับไปในด้านดีได้เสมอเหมือนคนที่ตื่นรู้แล้วอะค่ะ ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ของ Temperance ไพ่ Temperance คือคนที่เปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ความหมายของไพ่เปลี่ยนแปลงได้ก็คือเปลี่ยนแปลงได้ในทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะได้เปลี่ยนแปลงที่ถิ่นที่อยู่อาศัยได้เปลี่ยนแปลงการทำงานใหม่ได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นคนที่ มีความตื่นรู้มีความ รู้เขาเรียกว่าอะไรมีความที่โตในจิตวิญญาณนะคะแล้วก็รู้ในทุกสถานการณ์ว่าควรจะ ปฏิบัติตัวยังไงให้ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่มีอิสระและมีความสุขแล้วก็ราบรื่นจะต้องทำยังไงนะคะ รักราบรื่นรัก เปี่ยมล้นไปด้วยความราบรื่นแห่งสายน้ำและอิสระได้โบยบิน โดยที่มันเป็นความรักที่แบบว่ารักมั่นคงรักเดียวใจเดียวรักที่อยู่ในกำมือจะให้รักนั้นอยู่ในกำมืออย่างอิสระและมีความสุขราบรื่นได้อย่างไรคนคนนี้เขารู้แล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าการจากลาของคุณนั่นเองทำให้เขาเปลี่ยนไปนะคะและนี่คือการกลับมาของคนคนนี้คนที่ทิ้งคุณไปกับมือที่3นะคะมาดูกันว่าไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไรนะคะกับการกลับมาของเขาครั้งนี้นะคะไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้างคะ เอ้า พี่เมย์ขอ ไพ่ขึ้นมาใต้สำรับออกมาเป็นไพ่ Wedding นะทุกคนมาตอกย้ำว่ายังไงก็คือไพ่ Wedding นั่นเองเดี๋ยวพี่เมย์ขอสับอีกครั้งหนึ่งนะ คือไพ่ขึ้นมาเหมือนเดิมมากๆเลยนะคะว่ายังไงคุณก็เป็นคู่ที่ได้แต่งงานกันแน่นอนนะคะ อ๋อแล้วใบนี้ร่วงมาคืออะไรคะ ไพ่ขึ้นมา Heart to Heart Conversation คุณเป็นคนที่จะคุยกันได้ด้วยใจรู้สึกกันได้ด้วยใจเพราะคุณเป็นคู่รักคู่แท้ที่จะแต่งงานกันแล้วก็สามารถสื่อสารกันได้ด้วยใจมีความเข้าอกเข้าใจกันได้หลังจากที่เขากลับมามันจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นไม่ต้องพูดก็สามารถเข้าใจกันได้นั่นเอง Reconciliation กลับมาแน่นอน นะคะกลับมาแน่นอนได้แต่งงานแน่นอนไพ่มายืนยันแบบนั้นนะคะว่าพี่เมย์อ่านไพ่ถูกต้องแล้วมาดูกันอีกค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะ Let go of control issue นะคะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปแบบ เขาเรียกว่าเอาตัวเข้าไปอยู่ใน วังวนของปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายคุณอยู่นิ่งๆเลย แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไป Let go of control issue ก็คือ ปล่อยให้มันเป็นไปตามครรลองแล้วมันก็จะจบลงให้เก็บพลังงานดีๆไว้กับตัวเองมองหาสิ่งดีๆนะคะเทคนิคเคล็ดลับนะคะสำหรับการบ้านของคลิปนี้นะ ก็คือการที่จะทำให้ความสัมพันธ์กลับมาอย่างรวดเร็วทำได้อย่างไร 1 ให้คิดถึงเรื่องราวดีๆของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ทำให้คุณแยกจากกันคือ ขอบคุณที่ทำให้เราได้รู้ซึ้งแล้วว่าเรามีความรักที่แท้จริงให้กัน มากมายเพียงใด ขอบคุณ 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 พูดแบบนี้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะ แล้วถ้าอยากให้ความรักนะคะ ของคู่รักของคุณน่ะ รักแน่น ผูกพันแน่นแฟ้นกับคุณให้ขอบคุณคนรัก ข้อดีของคนรัก 10 ข้อ เช่นเดียวกัน ขอบคุณเอ่ยชื่อ แล้วขอบคุณเขาเรื่องอะไร เพราะอะไร แล้วต่อท้ายด้วยคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ 10 สิ่งของคนรักนะคะ แล้วก็ 10 สิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งดีๆที่คุณควรจะ ทำภาวนาจิตสำนึกรู้คุณ แล้วความรักของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว พี่เมย์การันตี มาต่อกันด้วย ไพ่ใบนี้ The Children นะคะ มันอาจจะมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กๆนะคะ เขาอาจจะมีลูกด้วยกันก็ได้ ที่จะต้องเคลียร์กันให้จบให้เสร็จก่อนนะคะ มันอาจจะมีปัญหานะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยที่เกี่ยวพันกับเด็กๆ เรื่องราวเด็กๆก็เป็นไปได้นะคะ หรือ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาเรียกว่ามันมีพลังงานเก่าๆในวัยเด็กที่ฝังใจ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ทำให้การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เกิดมีปัญหาก็ต้องเคลียร์เรื่องราวเหล่านั้นออกก่อนนะคะ ให้มีพลังงานบวกอยู่ตลอดเวลานะคะทุกคน ถ้าคุณมีพลังงานบวกมันจะส่งเสริมทำให้ทุกอย่างราบรื่นและผ่านพ้นไปได้ด้วยเร็วนั่นเอง ไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง Let your friend help you นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้ามันเหลือบ่ากว่าแรงนะคะ การที่คุณสองคนนะคะ พยายามแล้ว แล้วมันยังไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร คุณสามารถให้เพื่อนคนที่คุณไว้ใจได้เข้ามาช่วยเหลือได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ โชคชะตาของคุณ ดวงชะตาของคุณจะต้องมีคนช่วยเหลือและความสัมพันธ์จะราบรื่น รวดเร็วนะคะ และนี่คือคลิปนี้นะคะ ที่เป็นคลิปต่อของคนที่หนีคุณไปกับมือที่3นะคะ การกลับมาของเขายังไงคุณก็ได้แต่งงานกันแน่นอนนะคะ เขากลับมาแน่นอนนะคะ คนคนนี้ไพ่มายืนยันบอกว่าแน่นอนเขาจะกลับมาแล้วกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แล้วเขาจะกลายเป็นคนใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นคนที่มีเหตุผลมากยิ่งขึ้น ใจเย็นมากยิ่งขึ้น สุขุมมากยิ่งขึ้น และเป็นคนที่เขาเรียกว่าเติบโตในจิตวิญญาณแล้วนะคะ พร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จนั่นเอง และนี่คือคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะคะ ของคนที่หนีไปกับมือที่3นั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ท้ายนี้พี่เมย์ขออวยพรให้มีความอดทนแล้วก็เพียรพยายามที่จะปฏิบัติเรื่องการสำนึกรู้คุณ เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จและก็สมหวังโดยเร็วนั่นเองนะคะ พี่เมย์ขออวยพรให้สมหวังในความรักค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ